เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้นะฮะอยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมเนาะ วันนี้นะครับเราจะมาเปิดตำราเรียนเรื่องวิชา อันนี้นะครับผม scope กระโดดยิงนะครับก็เมื่อก่อนผมเคย stream นะครับแล้วก็มีน้องบอกว่าเอ้ยพี่สอน scope กระโดดยิงหน่อยนะครับก็คือ การที่เราจะ scope กระโดดยิงได้นะครับมันจะมีด้วยกัน2ปืนนะครับที่ใช้ได้นะครับเป็น XM8 นะครับแล้วก็อีกปืนหนึ่งเป็น VS นะครับสำหรับวิธีการกระโดดยิงนะครับผม มันก็ เปอร์เซ็นต์ที่จะติดเยอะที่สุดนะครับคือ จังหวะที่ว่าศัตรูหันมายิงเรานะครับมันจะเปอร์เซ็นต์ติดเยอะนะครับ แบบศัตรูหันมายิงเราอย่างเงี้ย เปอร์เซ็นต์จะติดเยอะที่สุดแล้วนะครับนั่นแหละครับมันก็สไตล์คล้ายๆกับลุกนั่งนะฮะ ไปเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า วิธีการยิงลุกนั่ง เอ้ยไม่ใช่ลุกนั่งดิ scope กระโดดยิงนะครับมันทำยังไงนะฮะ โอเคนะครับอันนี้เป็นสูตรของผมนะครับผม สูตรคนอื่นยังไงไม่รู้แต่อันนี้มันเป็นสูตรของผมเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า สูตรของผมมันจะโอเคหรือเปล่านะฮะ วิธีการที่เราจะ scope กระโดดยิงได้นะครับผม ขั้นตอนแรกเลยเป้านะครับเป้าตรงนี้นะครับเอาไว้ตรงกลางตัวศัตรูนะครับหรือว่าตรงเป้าศัตรูนะครับ อันดับ2นะครับ scope เสร็จปั๊บจังหวะที่เรากระโดดอย่างนี้นะครับจังหวะที่เราขาลอยอ่ะ เนี่ยจังหวะที่เราแบบขาลอยพื้นอ่ะให้เรายิงเลยนะครับเนี่ยเป้าอยู่ตรงนี้นะครับ scope แล้วก็กระโดดปั๊บ จังหวะที่เรากระโดดอ่ะให้เรายิงเลยนะครับนั่นแหละครับโอกาสติด แทบจะ 100% ก็ว่าได้นะครับจังหวะที่แบบว่าศัตรูหันมายิงเราแล้วอย่างเงี้ย ศัตรูหันมายิงเราแล้วแบบว่า เราหันไปสวนอะไรเงี้ยถ้าทำคล่องๆมันก็ทำได้หมดแหละครับแต่ก็ต้องฝึกนิดนึงเนาะเดี๋ยวผมจะทำแบบ เร็วๆให้ดูนะครับแบบไม่ slow นะครับเมื่อกี้ผมทำแบบ slow ไปแล้วเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราจะทำแบบเร็วๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า มันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าเอ้ยผมทำแค่แบบทำช้าๆพี่ก็ทำได้ดิ แต่ผมแนะนำว่าระหว่าง2ปืนเนี้ย VS กับ XM8 ผมแนะนำให้เป็น XM8 มากกว่านะ VS มัน ดูเหมือนว่าติดบ้างไม่ค่อยติดบ้างนะครับเพราะลูกกระสุนมันไม่ค่อยตรงเนาะ โอเคไป เดี๋ยวตัวบอทผมอยู่นี่นะครับ มันทำได้ทุกไอ้นี่เลยนะครับทุกระยะเลยครับอันระยะนี้ก็ทำได้นะเดี๋ยวดูเห็นปะ เนี่ยคือแบบระยะติดตัวก็ทำได้นะครับเป้าอยู่ตรงนี้ เป้าอยู่ตรงนี้นะครับนี่เป้าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแล้วก็ปั๊บ เอาทำไมไม่ติดวะ <laughs> โอเค ทำไมตัวนี้มันไม่ติดวะผมอาจจะไอ้นี่ใกล้เกินไปมั้ง เดี๋ยวรอดูรอบหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคผมอาจจะทำไม่ถูกจังหวะเท่าไหร่บางทีมันก็กดถูกจังหวะบ้างไม่ถูกจังหวะบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็แล้วแต่สเต็ป โอเคมาเดี๋ยวลองดูอีกรอบนะฮะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบลองแบบเดี๋ยวผมจะลองระยะไกลให้ดูนะครับเมื่อกี้ผมทำระยะประชิดให้ดูแล้วนะ มันก็ไม่รู้อะถ้ากดแบบถูกจังหวะมันติดหมดเลยทุกคนแต่ว่าถ้ากดไม่ถูกจังหวะมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างแหละครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำระยะไกลให้ดูนะครับ ระยะไกลเราก็มัน ก็ต้องเชิงแบบว่ากะเอาเองอะระยะไกลอะแต่ถ้าระยะใกล้ๆอย่างเงี้ยมันก็กะง่ายหน่อยแต่ว่าถ้า แบบระยะอย่างเงี้ยแล้วก็ลองกะกะเอานะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ VS ให้ดูนะอ่ะสมมุติว่าระยะนี้นะครับแล้วก็กะกะเอานะครับประมาณนี้อ่ะปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะประมาณนี้เห็นปะ เนี่ยถ้าระยะไกลๆเงี้ยเราก็กะกะเอานะครับมันก็จะแบบ สโคปกระโดดยิงง่ายขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมขอลองระยะประชิดอีกรอบนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ผมยิงไปมัน <laughs> เมื่อกี้ผมยิงไปมันติดตัวหนึ่งอ่ะอีกตัวหนึ่งผมสงสัยผมกระโดดไม่ถูกจังหวะมั้งทุกคน ผมน่าจะยิงเร็วเกินไปอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะติดตัวมั้งนะเดี๋ยวผมลองทำระยะประชิดให้ดูอีก ก็ประมาณนี้แหละครับวิธีที่ผมใช้อยู่นะครับ ตอนที่ผม stream ผมก็ใช้ประมาณนี้แหละผมก็ไม่ได้เล่นเกมมาประมาณ2เดือนแล้วแต่ผมก็ยังไม่ลืมหลักสูตรพวกนี้นะครับก็ยังพอทำได้นะ ไปเดี๋ยวเราลองโดดไปเลย โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปทำระยะประชิดให้ดูอีกรอบเนาะ ไปครับผม ระยะแบบติดตัวมัน เนี่ยระยะเนี้ยเป้าก็ไว้ปกตินะครับไว้ประมาณเนี้ยเนี่ยไว้ประมาณเนี้ยของศัตรูกระโดดปั๊บปั๊บอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันครับผมไว้เหมือนกันเลย เนี่ยตัวนี้ตัวผู้ชายทำไมผมทำไม่ติดวะ2รอบแล้วนะ น่ะมัน <laughs> ผมงงว่ะตัวผู้ชายทำไมผมทำไม่ติดวะทุกคน แต่ตัวผู้หญิง ระยะประชิดมันติด หรือว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่างวะ โอเคเดี๋ยวผมขอลองอีกรอบนะ ตัวผู้ชายมันทำไมมันทำไม่ติดวะ <laughs> งงวะ ระยะประชิดตัวผู้ชายทำไม่ติดนะแต่ตัวผู้หญิงทำติดนะทุกคน ผมว่ามันไม่น่าจะใช่ที่ผมแล้วมั้งผมว่าน่าจะเป็นบั๊กของเกมอีกหรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองทำใหม่ดูนะครับว่าผมจะลองทำตัวผู้ชายก่อนแล้วก็มาทำตัวผู้หญิงนะฮะว่ามันติดหรือเปล่าเนาะไป <laughs> โอเค ก็ลองไปฝึกๆดูนะครับ อันดับแรกเล็งเป้าไว้ตรง เล็งเป้าเนี่ยตรงรูปเมาส์ผมเนี่ย ไว้ตรง กลางเป้าของศัตรูแล้วก็ อันดับ2 scope จังหวะที่เรา scope เสร็จปั๊บ พอเราขาลอยพื้นปั๊บเราก็ยิงเลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่นะครับ เป้าอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ scope จังหวะที่เรากระโดดเนี่ยกระโดดอย่างเงี้ยให้เรายิงเลยนะครับยังไงก็โดนหัวนะครับเดี๋ยวผมลองทำตัวผู้ชายดูนะ แต่ตัวผู้ชายไม่ติดว่ะทุกคนลองตัวผู้หญิงนะ น่ะตัวผู้หญิงติดเว้ยอะไรวะ เนี่ยตัวผู้ชายระยะประชิดไม่ติดเว้ยทุกคน เฮ้ย อะไรวะ ผมงงวะ <laughs> ผมงงว่ะทุกคน แต่ตัวผู้ชายระยะประชิดไม่ติดนะครับแต่ว่าระยะไกลติดเว้ย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราลองระยะไกลดูนะครับ สงสัยว่าอันเนี้ย <laughs> อันนี้ก็ยังสงสัยอยู่นะฮะว่าทำไมมันถึงไม่ติดวะแต่ตัวผู้หญิงระยะประชิดติด ถ้าจะเล่นแบบอย่างนี้ผมว่าเล่นตัวผู้ชายดีกว่านะ <laughs> อาจจะเป็นบั๊กของเกมอยู่นะครับเมื่อก่อนมันทำติดหมดเลยนะ คือแบบตัวผู้ชายตัวผู้หญิงก็แบบระยะประชิดนี่คือแบบทำติดหมดเลยเดี๋ยวนี้มัน ทำไมอะไร <laughs> ตัวผู้ชายไม่ติดวะ โอเคเดี๋ยวเราลองระยะไกลดูนะฮะเดี๋ยวผมจะลองใช้ XM8 ตัวหนึ่งแล้วก็ VS ตัวหนึ่งดูนะฮะ โอเคอ่ะระยะนี้นะครับระยะนี้เราก็กะเอานะเนี่ยกะเอาประมาณเนี้ยแล้วก็ปั๊บปั๊บอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวผมใช้ VS ตัวผู้หญิง นี่ก็กะเอานะครับ น่ะก็กะเอาแบบเนี้ยทุกคน แต่ส่วนมากลุกนั่งเขาไม่ค่อยใช้ระยะประชิดหรอก โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ลองไปฝึกดูกันเนาะ ก็ไม่รู้จะสอนยังไงทุกคนผมก็สอนได้เท่าที่ผมบอกนี่แหละก็อันดับแรกก็เล็งเป้าไว้ตรงกลางเป้าปั๊บ อย่างเงี้ย อีกรอบละกันทุกคนเผื่อ มีหลายๆคนสงสัยเนาะไปอีกรอบละกันผมจะสอนแบบช้าๆเลยนะครับทำแบบสโลว์ให้ดูแบบช้าๆไปเลย โอเคผมขออนุญาตวิ่งไปฐานศัตรูก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาทำแบบช้าๆผมจะอธิบายแบบช้าๆอีกรอบนะฮะย้อน <laughs> โอเคไป มันเกิดอยู่ตรงไหนวะน่าจะเกิดอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ลืมหมดแล้วทุกคนผมไม่ค่อยได้เล่นเกมเท่าไหร่ผมก็ลืมไปหมดแล้วอ่ะอันดับแรกนะครับผม เป้าไว้ตรงนี้เนี่ยไว้ตรง เนี่ยไว้ตรงเนี้ย ไว้ตรงอันทะของศัตรูเนี่ยทุกคนหลังจากนั้นนะครับสโคปจังหวะที่เรากระโดดอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆนะจังหวะที่เรากระโดดปั๊บยิงเลย อ้าวไม่ติด <laughs> เนี่ยจังหวะที่เรากระโดดอ่ะให้เรายิงเลยนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ติดนะครับถ้าเราทำผิดจังหวะ เนี่ยอย่างเงี้ยสโคปปั๊บ กระโดดยิง เนี่ย แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าทำก็ทำให้มันแบบเร็วๆอ่ะมันถึงจะติด นะครับผมบางทีมันก็ติดไม่ติดแหละถ้าเรากระโดดไม่ถูกจังหวะมันก็ไม่ติดนะครับยิงกระโดดกับยิงไม่ถูกจังหวะอย่างเงี้ยก็ไม่ติดนะฮะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ลองเอาไปฝึกดูนะก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ไปผมบ๊ายบาย